สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว walkingpad จาก Xiaomi นะคะ เป็นรุ่น C1 ค่ะ ก็วันนี้เราจะมา unboxing แกะกล่องไปพร้อมๆกันนะคะ อันที่จริงแล้วเราใช้งาน walkingpad นี้มาประมาณ 6 เดือนกว่าได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็ดองคลิปไว้นานแล้วก็คิดว่าเป็นเวลาสมควรแล้วแหละที่จะมาแบบทำคลิปแล้วก็เปิดกล่องรีวิวให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นแล้วก็แบบพิจารณาว่ามันดีไหม เราควรจะซื้อไหมอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับ walkingpad อันนี้ค่ะ เราซื้อ ในช่วงที่แบบกลางปีอะค่ะ ที่โควิดมันระบาดแล้วเราไม่สามารถ ออกไปวิ่งหรือออกกำลังกายทำกิจกรรมข้างนอกได้ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกซื้อค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาจากแอปพลิเคชันน่าจะเป็นไม่แน่ใจ Lazada หรือ Shopee สักอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็ใช้เวลาส่งมาประมาณ 3-4 วันก็ได้ของแล้วอะค่ะ มาในสภาพที่ค่อนข้าง ดีค่ะ ไม่มีอะไร บุบหักเสียหาย อันนี้เราแกะกล่องเสร็จแล้วเราก็ลองค่อยๆคลี่ เขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ แผ่นรองอะค่ะ ค่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างหนืดๆฝืดๆนิดนึง เราก็มาดูว่าอุปกรณ์อะไรที่มากับกล่องลู่วิ่งบ้างนะคะ อันแรกก็จะเป็นเหมือนแผ่นพับที่บอกว่า มีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีดาวน์โหลดแอปพลิเคชันยังไง ส่วนกล่องนี้จะเป็นกล่องที่ มีพวกอุปกรณ์ accessory ต่างๆ ที่จะต้องใช้ร่วมกันกับ walkingpad ค่ะ มาอันแรกก็จะเจอเป็นเหมือนหนังสือคู่มืออะค่ะ แต่ว่าเป็นภาษาจีนค่ะ อ่านไม่ออก อันนี้ทางเราก็ต้องเหมือนแบบเดาๆกันไปเองเนาะ เวลาที่ติดตั้ง แล้วก็อันนี้เป็นสายไฟสำหรับใช้เชื่อมต่อระหว่างลู่วิ่งกับปลั๊กไฟบ้านค่ะ หัวไฟเขาที่ให้มาจะเป็นหัวสำหรับที่ใช้กับ ประเทศจีนนะคะ อาจจะต้องใช้อะแดปเตอร์มาแปลงอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นรีโมทคอนโทรลที่ไว้ บังคับควบคุมปิดเปิดระหว่างที่เราวิ่งหรือว่าใช้ ปรับระดับความเร็วอะค่ะ มีสายคล้องแขนมาให้ด้วยก็เอาไว้คล้องแขนเวลาที่เราวิ่งนะคะ ประแจค่ะ เอาไว้ไข เวลาที่ต้องการซ่อมหรืออะไร ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเอาไว้สำหรับหยดค่ะ ตามข้อต่อต่างๆ เวลาที่แบบมันฝืด เสร็จแล้วมาลองเซตลู่วิ่งกันค่ะ และอันนี้ค่ะก็คืออะแดปเตอร์ที่ใช้แปลงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จากจีนนะคะ ที่บ้านเรามีพอดีเลย แล้วก็ลองมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ใช้ร่วมกันกับลู่วิ่งอันนี้กันค่ะ ค่ะ ก็สำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ search ได้เลยค่ะว่า KS Fit ตามนี้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นมาตามไอคอนนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ลงทะเบียนเพื่อสร้าง username ก่อนนะคะ แล้วก็ register ไปแล้วก็เชื่อมต่อตัว device ระหว่างลู่วิ่งเรากับมือถือค่ะ ระหว่างนั้นอย่าลืมเปิดสัญญาณบลูทูธนะคะ เป็นตัวอย่างของเราค่ะ เราใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้ว มันก็จะมี record การใช้งานว่าแบบแต่ละครั้งเราวิ่งไปเท่าไหร่กี่กิโลเมตรใช้พลังงานไปเท่าไหร่ แล้วก็สามารถดูภาพรวมเป็นรายวันรายเดือนรายปีอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เพื่อมา tracking ดูว่าเราแบบมีวินัยในการออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหน สามารถระบุน้ำหนักเราได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับบ้านใครที่อาจจะมีลู่วิ่งหลายอันอะไรแบบนี้ก็ add device อื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วย สามารถลิงก์กับ device ของ Apple ได้ อันนี้ยังไม่เคยลองนะคะ ว่าเป็นยังไง ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็มาลอง test อุปกรณ์กันเลย ก็ค่อนข้างโอเคใช้ได้ค่ะ smooth ไม่มีปัญหาอะไร แล้วการสั่งงานนะคะ สามารถสั่งงานเริ่มให้มันวิ่งได้ผ่านแอป หรือว่าจากรีโมทก็ได้นะคะ แต่คิดว่าผ่านรีโมทสะดวกสุดค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการพับเก็บลู่วิ่งกันนะคะ มันจะค่อนข้างหนืดๆแข็งๆนิดนึง เวลาที่ยกพับเก็บต้องแอบระวังอย่ากระแทกแรงนะคะ เดี๋ยวจะพังได้ค่ะลืมบอกไปเลยว่าสามารถปรับระดับความเร็วได้ถึง 6 ระดับนะคะสำหรับลู่วิ่งอันนี้การทดลองใช้งานมาแล้วประมาณ 6 เดือนค่ะ เราถือว่าการใช้งานค่อนข้างสะดวกโอเค มันตอบโจทย์เรื่องบ้านหรือว่าพื้นที่ที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก มีพื้นที่น้อยอะไรเงี้ยค่ะ ราคาก็ไม่แพง แล้วก็แบบช่วงนี้เนาะโควิดหรือว่า PM 2.5 เงี้ยค่ะ ก็ออกกำลังกายในบ้านดีกว่า อันนี้ก็คือสภาพหลังจากใช้งานมาแล้วประมาณ 6 เดือนนะคะ แล้วก็อันนี้จะมาให้ดูเรื่องความสูง ขนาดของสินค้านะคะ ของลู่วิ่ง ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 11 ไม่ใช่สิ นับจากพื้นแล้วกันเนาะ ประมาณ 14 อ่ะ ถึงตรงเนี้ย ส่วนที่นี่สุดอะประมาณ 14-15 เซนติเมตร ซึ่งเวลาที่เราจัดเก็บอะค่ะ มันก็จะต้องหาพื้นที่ที่แบบสามารถซ่อนได้เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่จำกัด อย่างเนี้ยเราก็จะซ่อนไว้ที่ใต้โซฟา อึ๊บ ก็จะช่วยเรื่องประหยัดพื้นที่เวลาที่ไม่ได้ใช้งานได้ แล้วก็ข้อแนะนำอีกอย่างนะคะ อยากให้คนที่ใช้งานรุ่นนี้ค่ะ ไปหา เขาเรียกว่าอะไร
แผ่นเลื่อนขาโต๊ะ
แผ่นที่ติดขาโต๊ะค่ะ มาอะแดปใช้ติดกับจุดต่างๆอะค่ะ เวลาที่เราเลื่อนเก็บใช้อะ มันก็จะแบบง่ายกว่าเดิม อันนี้ขนาดติดแล้วนะ ยังไม่หนักเลย มันก็จะช่วยรักษาสภาพให้มันแบบตรงพื้นข้างล่างมันดี ก่อนเลือกซื้อควรจะคำนึงตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ลู่วิ่งอันนี้จะมีล้อเลื่อนอยู่ด้านหน้าค่ะ ก็ค่อนข้างสะดวกเลยเวลาที่เราแบบย้ายบ้านขนย้ายไปจุดต่างๆอะค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์เราเลย ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมและติดตามนะคะ ก็ขอกำลังใจในการช่วยกดไลค์หรือว่า Subscribe เพื่อที่เราจะได้ทำ vlog ต่อๆไปออกมานะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ